สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้เราก็จะมาทำการปักหมุดคอมเมนต์ของเจ้าตัวนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของช่องนั่นเองนะคะ ก็ใต้วิดีโอตัวเองเนี่ยเราก็อยากจะปักหมุดคอมเมนต์ไว้ในส่วนบนบนสุดนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ใน app มือถือนะคะนะใครที่สะดวกในการใช้ app โทรศัพท์นะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ในช่อง YouTube ของเราช่องหนึ่งนะคะก็คือ ซี ซี Craft Corner นะยังขาดชั่วโมงในการสะสมให้ครบเกณฑ์การสร้างรายได้อยู่นะคะ เราก็จะทำการปักคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะเป็นคอมเมนต์แรกนะคะ ซึ่งเป็นของเจ้าของช่องนะให้เป็นอธิบายขอบคุณในการรับชมเพื่อให้ครบ ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะไปที่ YouTube app ในโทรศัพท์ซึ่งมีอยู่สองตัวนะคะ ตัวหนึ่งจะเป็น วาย ที Studio อีกตัวหนึ่งจะเป็น YouTube นะคะ อันนี้เราก็จะเข้าไปที่ตัว YouTube นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องซึ่งขาดชั่วโมงอยู่นะคะ สิ่งที่เราจะใส่คอมเมนต์ได้ เราจะต้องไปใส่วิดีโอนั้นใน playlist ก่อนนะคะ playlist ที่เราสร้างขึ้นนะคะ สมมุติว่าอ่ะตัวนี้เรามี playlist ดูทั้งหมดนะ playlist ในนี้นะคะ นี่เราก็จะคลิกไปที่โครเชต์อันนี้จะเป็นหน้าปกนะคะ ส่วนตัววิดีโอจะอยู่แบบนี้นะคะนะหลายวิดีโอเลยที่อยู่ใน playlist นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกวิดีโออันใดอันนึงนะคะ สมมุติอันนี้อ่ะอันนี้เรายังไม่ได้ปักหมุดนะคะนะเราก็ใส่มาวิดีโอลงใน playlist นี้เรียบร้อยแล้วนะเวลาอัปโหลดนะคะ เราก็เข้าไปที่วิดีโอตัวนี้นะคะ มันจะเป็นการดูนะ ดังนั้นแล้วทุกคนต้องหยุดให้ทันนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ามันจะเป็นการที่เราอะเข้าไปดูวิดีโอตัวเองแล้วอาจจะผิดกฎได้นะคะ เราต้องหยุดให้ทันนะคะนะแล้วก็ไปเอาตรงกากบาทตรงเนี้ยออกจิ้มไปหนึ่งทีนะคราวนี้เราจะเห็นช่องตัวที่เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรามีคนใส่ความคิดเห็นไปแล้วอ่ะเราก็จะใส่คอมเมนต์ตัวเองเนาะอ่ะเราก็จิ้มไปแล้วก็ใส่คอมเมนต์อันนี้คือเรามีข้อความไว้แล้วนะคะ เราก็แค่เอามาวางนะคะ แล้วก็กดส่ง เมื่อเราได้ข้อความเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้นี่นะคะข้อความของตัวเอง เราก็จะไปที่ขีดไข่ปลาสามขีดตรงนี้จุดตรงนี้อ่าเลือกไปแล้วก็กดปักหมุดนะคะ คราวนี้คอมเมนต์ของเราก็จะอยู่อันดับแรกแล้วนะคะ ที่ใต้วิดีโอเมื่อกี้นี้นะคะ โอเค ช่องนี้นะคะ ซี ซี Craft Corner หรือว่า ทู ซี Craft Corner ของเราเนี่ยนะคะ ยังไม่ครบจำนวน สี่พัน ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าจำนวนคนติดตามนั้นครบแล้วนะ จากที่ดูตอนนี้นะคะวิดีโอมีตัวโฆษณาขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวเราเองยังไม่ได้รับรายได้นะคะ เพราะว่าชั่วโมงยังไม่ผ่านนะคะ โอเค ยังไงแล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจกันต่อไปกดติดตาม Subscribe ทั้งช่อง ซี ซี Craft Corner แล้วก็ OkPk สิบเจ็ด ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ